หลังจากพัฒนามากว่า สิบ ปี ที่เมืองหนานชาง มณฑลเจียงซี ได้กลายเป็นหนึ่งในไม่กี่เมืองของจีนที่มีห่วงโซ่อุตสาหกรรม LED ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งรวมถึงการผลิตเตาหลอม การผลิตชิป หน้าจอ และผลิตภัณฑ์แสงสว่างด้วย ที่เมืองหนานชางยังใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมและออกนโยบายต่างๆ เพื่อเร่งการสะสมบริษัทในห่วงโซ่อุตสาหกรรมทาง LED ด้วยการพัฒนาของบริษัทชั้นนำ พร้อมกระตุ้นให้บริษัทต่างๆ เข้าร่วมในการเปลี่ยนแปลงการประหยัดพลังงานของระบบแสงสว่างในเมือง แสวงหาเส้นทางการพัฒนารูปแบบบูรณาการกับอุตสาหกรรมเกิดใหม่ เช่น อิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์การบิน และเทอร์มินอลอัจฉริยะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังแสวงหาการพัฒนาและการผสมผสานกันระหว่างอุตสาหกรรม LED กับอุตสาหกรรมเสมือนจริง โดยเทคโนโลยีสำคัญของจอแสดงผลแบบไมโคร LED ใช้ในการประยุกต์ด้านเทคโนโลยีเสมือนจริง โดยคาดว่าจะสามารถนำมาใช้ในอุตสาหกรรมในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า